PNU Radio
PNU Radio
PNU Radio
PNU Radio ครับ
Young men, we must expand, get more pupils.
Technology.
กับเธอ
จบไปนะครับก็คืออยู่ต่อเลยได้ไหมครับซิงเกิลจากสิงโตนำโชคที่ทีม CTNB Fighting ได้ เรียกหยิบยกมาให้กับ ผู้อบรมได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งทีมของเรานะครับ VR1 พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือครับ
พวกเรากลุ่ม VR1 ค่ะ ก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ดิฉันดีเจซาร่าค่ะ
ดิฉันดีเจดานะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์ให้พี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆให้ทราบและรับรู้ค่ะ
ค่ะ ทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ มีนักเรียนนักศึกษา และอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ซึ่งจัดกันในวันที่ 17 ถึง 18 มิถุนายน 2557 นะคะ ณ ห้องประชุม 3 ชั้น 3 สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรักพลาไสยนะคะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะก็เป็นหนึ่งในนักเรียนที่ได้รับโอกาสได้มาอบรมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์และ PNU Radio ที่เปิดให้โอกาสเราได้มาจัดรายการได้มาสัมผัสนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นฟุ้งฟิงมุงมิงอุงอิงกุงกิงมากค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะคะ พวกเรานะคะก็อยากจะมาอีกนะคะในปีถัดๆไปค่ะ
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ ทีมกลุ่ม VR1 นะคะ ก็ขอมอบเพลงให้กับท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ เพลงไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจนะคะ เราส่งท้ายด้วยเพลงนี้กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กลุ่มเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
PNU Radio
PNU Radio.
PNU Radio.
PNU Radio ครับ
Young men, we must expand, get more pupils.
Technology.